สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ
จริง
วันนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS ร่วมกับ Les Smith และรักษาเกมเมอร์ อาจจะ
เต็มหู
ๆนะครับ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ล็อกไง
เต็มหูเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะจำได้ว่าไม่ได้พูดอย่างนี้
นะครับ แล้วเราก็อยู่กับ
ตีวัวตก
ไอ้นั่นนะฮะผู้ร่วมรายการแบบไม่ได้ร่วมกันมานานมากนะก็คือ PJ
ไม่ได้ร่วมกันมานาน
ครับ
นาน
นะ นานมากนะครับ
นานสุด
สำหรับโปรเจกต์อะไรนะ Generation Survival นะฮะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือยุคของการเอาชีวิตรอดนะครับ ก็เป็น
จริงๆจริงๆผมทำไปได้หนึ่ง part นะแต่ว่ามัน fail มาก
แต่มันเฟล ก็ไปหาดูได้ตามช anel ผมนะฮะ เรื่องนี้
ใช่ครับผมจะไม่แปะลิงก์ไว้ให้ครับไปหาเอง
เฮ้ย ไม่เป็นคนนะ
พูดเล่นพูดเล่น
ตีวัวตาย
ตรงนี้ครับผมพูดความจริงนะฮะ เราได้ปรับ game mode ไว้เพื่อไปตกแต่งตรงนี้นะฮะ
จริงๆตอนตรงไหนครับ อ๋อ
ตรงนี้อาเคน
ตรง RK แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะ ว่าทำไมภาพสวยผมมันหายไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีคนทักสกาย
แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมของผมภาพมันไม่สวยครับ
ไม่ได้แตกต่างกันเลย องค์ประกอบหลักๆ
อยู่ไหนฮะ
มีวัวครับ
TJ
มีวัวครับ
โอ้ไม่นานไม่นานก็เช้าไม่ใช่ไม่นานก็หิวนะ
เดี๋ยวเราต้องหาอาหารแล้วล่ะครับ
อันนี้มันเหี่ยว จริงๆเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเราได้ทำบ้านไปสองที่นะ
ใช่ครับ
นานมากอัดไป50 กว่านาทีอะ
ใช่ครับมันอยู่ในช
เร็ว
anel ผม
ใช่แต่ผมแปะเอง
เฮ้ยมีวัวกับแกะบานเลยว่ะ
ผมเห็นวัวสปริงไร้ราวอยู่ข้างบนนะครับ
วัว
วัวสปริงไร้ราว
เราต้องหาอาหาร
เฮ้ย สำหรับ part ที่แล้วเอ้ยไอคลิปแล้วอะที่ผมอัด fail อะมันเราจะอัดกันแค่สองคนนะครับก็คือคุณ
ใช่ครับ
KLP อะไรสักอย่างแหละ
ช่างมันเถอะ
แล้วก็ผม นะ
โอเค
กำลังจะไปเอาของไปเก็บไว้ในบ้าน
แล้วก็
ซึ่งใน part นี้นะฮะ ก็จะมี คุณ TJ หรือคุณทีนะฮะ
ผมจะเอาของไปเก็บไว้ในบ้านครับมีขนแกะเลยครับ
คุณทีว่า
นี่เก็บมาขนแกะ
ผมสามารถดูทุกคน
แล้วมีหนัง สัตว์
หนังนี่ดูได้
หนังสัตว์ครับ
โอเค
ดีเลยฮะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการขยายบ้านเลย ก็สำหรับ part ที่แล้วเนี่ย จะไม่มีไอ้ RK นี้นะฮะ หรือกระจกด้านนี้ เพราะว่าผมคิดกับ คุณหมวกแดง ใช่ป่าวะ
หมอกครับหมอกแดง
โยนลงน้ำครับ
หมอกแดง
ว่าจะทำไงกับไอ้นี่ดีก็เลยขุดไว้ จริงๆจะทำไปถึงฝั่งนู้นแต่ว่าอุดไว้แล้วนะฮะ เพราะว่ามันไม่ขุดยาวไปนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี
เลย
ขยายก่อนไหมฮะ
RK นี่จริงๆเราลืมตัว R อีกตัวนะ
เพราะว่ามีคุณ
เราทำตั้งแต่ part นี้แล้ว
TJ เข้ามาด้วย ใช่ ทำไปตั้งแต่
ใช่ครับ
part ที่แล้ว แล้วตอนนั้น
R ก็คือเลส ก็คือ
คุณสกายก็หลุดไปใช่ป่ะล่ะ ตอนนั้นอะ
ใช่ หลุดยาวอ่ะ
หลุดหายไปเลย
หลุดตั้งแต่3 ทุ่มกว่าหลุดนานเลย
โอเค เดี๋ยวขุดตรงนี้เชื่อมเลยไหมฮะ เนี่ยทำเป็นห้อง
ได้เออทำเป็นเอาเตียงนอนไว้ในนั้นก็ได้
เออมา
รู้สึกว่าห้องมันรกๆอะไรอย่างนี้
ช่วยกันขุดหน่อยเร็ว ตัวกลัวขุดไปขุดมามันจะไปตกเลวีนมากกว่า
ผมจะตามไปครับ
นั่นไงกูว่าแล้ว
เนี่ย
ไปแล้วเรียบร้อย
จริงจะทางนี้
ตามมาตีตามมาตี อย่าแกะมาดิโยเบส แย่แกะมาดิ
ใครทำสกายวะ รำคาญเหลือเกิน
แย่
ผมก็ไม่ เดี๋ยวต้องดูเฟซ
คุณกายครับ
ครับ
ดูครับ
ขออภัยเมื่อกี้ฮะที่ผมอาจจะดูเสียงเบามากเมื่อกี้เพราะว่าลืมเอาไมค์ใกล้ปาก
ครับผม
คุณกายครับนี่ครับขนแกะผมได้อันหนึ่งครับ
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะผมคุยเฟซอยู่
ซึ่งตอนนี้ผมก็ใกล้ตายแล้ว เนื่องจากเนี่ย
ผมว่าไปเอาขนแกะก็ได้นะ
ต่อไปกินก็ได้มี
เพราะว่ามันจะตกลงไปข้างล่างนะฮะ คุณเฮ้ย
เอ้ยจะล่วงแล้ว
<laughs> ตกไปละ
ก็ได้ช่วยใดดีครับ
ไปหาไอ้นี่มาหน่อยเดียว ไปหา
อุ้ยตรงนี้ฐานเยอะเนี่ย
พี่ขุดให้ผมหน่อยดิ
เดี๋ยวผมไม่มีเครื่องขุดอะ
ถ้าจะ
แล้วจะวางทำไมอะเนี่ย
เฮ้ยแล้วใครวางอะไรเนี่ย
มีคนเดียวอะ
เออคุณทีเจ
มือบอล
ทีเจไหนแร
แสงสว่างครับผมเห็นพระอาทิตย์แล้ว
ปเพลง แรปเพลง รักต้องเปิดฟัง
เห็น ไม่ได้ครับ
กรรม
ผมไปหาแกะก่อนนะ
ก็ขึ้นชื่อ ทีเจ
ไปหาแกะก่อนเอาต้นไม้
เฮ้ยแล้วใครเอาไฟตรงนี้ออกเนี่ยมืดเลยเนี่ย
อยู่คนเดียวอะ
อาจจะใช่ผมที่ไหนนะผมไม่ได้ทำนั่นไหนนะ
ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขาอาจจะทำเองก็ได้แล้วมาโยนให้พวกเราอะไรอย่างนี้
เออ
สุดท้ายได้แล้วผมก็กลายเป็นคนผิดนะครับ
ไม่เป็นไรผมทำไฟมาเพิ่มแล้ว
อุ้ยใครวาง
ผมวางเอง
เดซอมเบ้ครับ
แต่เราจะต้องขุดขยายอ่ะ พี่สกายนี่ก็ไม่เคยขุดช่วยเลย
ไม่ ขุดขยายไม่ใช่ขุดหิน
คุณเอาจอบมาให้ผมหน่อยครับ
ครับสิครับ
ครับ
ครับไงครับผมครับไม่เป็น
แสดงว่า ผู้ชายต้องเล่นเกมนี้เท่านั้น
ผมไม่ใช่น้องพันธุ์นะ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
ครับ
อาจจะ
อุ้ย
แล้วมาตีผมทำไมเนี่ยฮะเอาถ่านคืนไปเลยไป
ผ่าน
อ้าวใครทำอะไรแตก
น่าจะพี่ทีเ
น่าจะ
ถ่าน
อ้ยน่าจะพี่สกาย
เป็นน้ำ
ผมสายเก็บถ่านครับผมเก็บถ่านให้
ไม่ใช่ครับ สายเอ็น เรามีสายเมื่อไหร่เนี่ย
ช่วยกันขุดหน่อยดิครับ
ผมไม่
เดี๋ยวหินหมดนะฮะวางหินเลย
มีจอบ ข้างล่างมันเป็นไร
เป็นเลวีนเอาล่วงไปอีกแหละ
มันก็เป็น Minecraft นะ
สงสัยจะต้องต่อบล็อกกันไว้แล้วฮะ
วางครับวาง
เอ้ย
เฮ้ยมันต้องทำเป็นดินเท่านั้นเนี่ย
ผมรู้สึกได้เลย
ใช่ปะ
จะทำอะไรล่ะ
เอ๊ะ ทำไมผมวางไม่ได้
อ้าวสวัสดี creeper
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
เอาไปเมื่อกี้แหลกกันเนี่ย
เออ
โอเค
โอเคห้องแค่นี้พอไหมเนี่ย มันเล็กไปอ่ะ
แค่ไหนก็ได้ โอ้โห ทำกระจกดีกว่าข้างบน
กระจกเยอะไปแล้วพี่เอาแค่นี้ก็พอมันกระโดดไปไม่ได้หรอก
ตรงเนี้ยข้างบนเนี่ย ไม่เอาอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมแบบ
อ้าว
เผลอ
ใครอ่ะเอง
งั้นพี่ก็ทำเอง
มือ
ตามบาย
โอเค
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ครับไปครับ
ตอนนี้ผมแหลกอยู่ฮะ ใจเย็นครับทุกคน
FPS ผมดีมากครับ
ดูเน็ตกูฮะ เน็ตกูเน่าฮะ
เน่าสู่คนเดียวด้วยฮะ
ผมกำลังจะเดินไป
เฮ้ยตรงนี้เอาหญ้า
โอเค
เจอซอมบี้
เอากระจกมาแปะไหม
ซอมบี้
น่ามันไปโผล่ข้างนอกเลยพี่
เมื่อกี้ตายอ่ะ
ที่เธอนั้นไป
นอนเซฟกันก่อนไหม
ฉันคงเป็นไม่ว่าแทนที่จะนอนหลับเลยนะ
เออ
เสียดายกระจกอันนี้แตกแล้ว
เฮ้ยพี่เอามาวางตรงนี้ก่อนดีกว่าเนี่ย
ไม่ทันแล้วฮะหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
อย่าตีไม่ได้เดี๋ยวซอมบี้มานั่นไงพูด
อู้สเกล
อ้าวอยู่ข้างบน
ไม่ทันขาดคำบอกแล้วเดี๋ยวซอมบี้มาโอ้
ผมเห็นแต่สเกลไม่เห็นซอมบี้อ่ะ
อะไร
สอนนารายโผล่มาเลยเมื่อกี้
นอน
นั่นเสียงมาแล้ว
กูนอนละ
นอนนอนนอน
ทำไมกูนอน
นอนไม่ได้แล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยมันตึกใกล้ๆกูออกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปบวกให้ครับพวกคุณอยู่ข้างในบ้านสบายเลย
เดี๋ยว
เออ
ผมจะเป็นฮีโร่
เดี๋ยวจะหลัง
มีทรายอยู่ 45 อันเผาให้หมด
ผมจะพดุงความยุติธรรม โอ้โหแม่งเยอะเยอะมาช่วยเลยครับ ไม่ไหวแล้วเนี่ย เอาธนูตีซอมบี้ โอ้โหให้อุ้ยเดินไปก็เจออีกถอยหลังอีกกูเจออีกเอ้ยสเกล
ว่ามือตี
เอ้ยสเกลอยู่ใกล้ๆอ่ะ
มือตี มีดื้อครับมีดื้อ
รีบเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วโอ้โชคดีเจอปืนฮะ
วิ่ง เร็วๆให้พี่ทีเจเป็นตัวถ่วงไปแล้วพวกเรานอนกันดีกว่า
นอนแล้ว
นอนไม่ได้อ่ะ อ้าว
ซอมบี้ทุบประตู
เปิดประตูฟาดมันเลยสเกล
ทำแล้วสิ
โอเคตายหมด อู้สเกลมาอีกตัว
ยังไม่หมด
หมดแล้วเอายัง
โอ้โห ผมว่าบ้าน
ยังอีก
ไปไกลๆจะเยอะไปไหนวะน้องพี่มาอีกโอ้
เอาเฮ้ย
โหหน้าตาแบงมาแบบกูตาย ไม่เป็นไรกูเกิดตรงนี้
แต่
เฮ้ยเมื่อกี้กูบักเลย
ผมตีให้ละ
โอ้ ย การตายและของตกเป็นที่สำคัญ รู้สึกเหมือนว่าผมจะแหลก นะครับน้องพี่ คนที่เธอนั้น
นอนได้แล้วครับ นอนได้แล้วครับกดนอน
เดือดแหลกแหลก
เอานอนนอนนอนเอานอนไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ เช้าแล้ว
เปล่ามีซอม
เฮ้ย
โอ้โห
ตกใจโอ้โห
อยู่ข้างบนเลย
ทุก ผมบอกให้ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก เดี๋ยวมาดูคลิปผมดิ
คือมันบลูบเลยใช่ไหม
แล้วเช้าตอนนี้ก็ไม่สาย
ใช่ใช่
เดินนอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนได้แล้วนอนเลยนอนเลย
ผ่านไปเร็ว โชคดีทุกคนผมจะไปนอน
นอนได้แล้ว
แล้วใครอยู่ข้างนอกนะ
เฮ้ยอย่างนี้พวกเราจะได้นอนไหมเนี่ย
ผมเองครับ
ผมเป็นคนนอนกลาง
นอนครับนอน
อ้าวเฮ้ยนอนไม่ได้แล้วอะ
อ้าว monster อยู่ใกล้ๆก็
อืม
สักครู่นะครับเช้าแล้วก็เก็บ
โอ้อยู่ข้างบนเลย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  อยู่ข้างบนเลยเหรอฮะอยู่ข้างบนเลยเหรอฮะอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเยอะเลยฮะ
ตอนนี้ไม่นอนอ่ะ เมื่อไหร่จะได้นอนเนี่ยจะนอนมันยากขนาดนั้นเลยเหรอน้องพี่
อืมยากขนาดนั้นเลยพี่
มันสี่ตัวครับ
อะไรนักหนาวะ
มาอีกแล้ว
แล้วใครแม่งมาทุบบ้านรำคาญเลย
มีแสงเดียวซอมบี้
ไม่ไหวนะมาดิโอ้ยสามตัวโอ้ปิดปะอุ้ย ตัวบ้านนะพาทุกคน
พังไม่เป็นไรไม่ได้หมดยากสุด
<laughs>
ใครไม่เป็นไร
จบ นอน
ราคาอะไรเนี่ยไม่รู้นะ
นอนได้แล้วเร็ว
นอนนอนนอน
ขอโทษ ผมขอโทษนะผมผิดเองอะ
ไม่เป็นไรน้อง
ทำไมผมต้องนอน ไม่ทำไมไม่นอนโอเค
โอเค นอนยัน
นอนนอนนอนหลับฝันดี
ทำไมมันไม่ตื่นอ่ะ
ลาตุ
ตื่นเลย
เอาโอเคเช้าแล้ว
ตื่น ขึ้นมาอยู่เช้าทำใจถึงเราเฝ้าคิดถึงใคร
แล้วตื่นเช้าก็ตาม
คนจะทำอะไรต่อ เป็นเช้าที่สดใสมีเมฆหมอกเยอะมาก
มีดินเอเดซอมเบ
มีสเต็กอยู่ในนี้หนึ่งอันนะใครอะ ที่เผาอยู่4อันนี้ของผมหมดห้ามใครดู
ผมจะโดย
เฮ้ย ในกล่องก็มีอยู่หนึ่งอันอะ
ผมพูดเล่นเนี่ย ผมไม่เอาของใครหรอก
เหรอ
ได้ยกเว้นจะ game mode เอาก็ได้
อย่าโดนะพี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห Enderman Enderman เฮ้ย
เออผมให้พี่ทีเจหนึ่งอัน
ผมเอาไปวางแล้วอะมันจะเฮ้ย
Enderman มา
Enderman แลนเดอร์แมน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 
Enderman มา
เขามาหันข้าจากฟ้า
พี่ของพี่อยู่ในเตาเผานะ
อ้าวเอาไปวางแล้วเหรอ
ก็เผาเสร็จแล้วไง
ผมเอาไปวางไว้เฉยๆอ่ะ
Enderman มันยกไปได้
ผมเอาไปวางเฉยๆ
ก็เอากินไปเถอะ
เออ แลนเดอร์แมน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 แอน เขามาหันกาจากฟ้าตีแม่ง
น้ำบนนี้ไว้ทำไง
เจอหมูน้อยด้วย
น่ารักไหมครับ
เอาไปทำอะไร
เจอไก่ด้วย
น่ารักไหมครับ
เจอพิธีอ่ะ
เฮ้ยมีทำอาจจะ
ไม่หมูตก
เกลียด
ลงมาข้างล่างไหมไปขุดเหมือง
เจบัวไอ้แกะดำอาจจะ
เฮ้ยผมเจอม้า
โอ้ยมีแกะ ม้าคันฟอย
โอ้กลับบ้านก่อน
เอาจะ เอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออฉันจะตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โด ติดอิสแมล
แมวแมว
แลนเดอร์แมวแมวแมว
ไม่แมวไม่แมวแมวไม่
ทำไมมันเดินทำไมตัวละครมันเดินน่ารักวะ โอ้ไม่โอ้โห
นกกินด้วย
ฉันจมลงไป
โอ้
จมอยู่ในทะเลที่ลึกกว้างใหญ่ออกตามหาสิ่งที่หายไป
ใหญ่จริงอะไรจริง
เรื่องราวของเราสองคนไม่ว่าที่ใดตามหาต่อไปสายฝนที่ร่วงโรยจากน้ำ
โอ้ย
น้ำตัวของพวกเรา ตกมาไม่ช่างเหน็บหนาว
เฮ้ยเจอลูกเป็ดลูกเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ้องละมองพ่อได้ปองมีเป็ดกับกาบ
โว้ creeper creeper ใจเย็นน้องพี่เอื้อ
เฮ้ยเจอแกะตีแม่งเลย เฮ้ยเชี่ย
สายฝนที่ร่วงโรยจากน้ำฟ้าทำตัวของพวกเราตกมาได้ยินเสียงซอมบี้ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน โหเยอะเนี่ย ออกมาแค่อันเดียวเอง
ตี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 แกะดำ
แล้วพวกคุณอยู่ไหนกันนะโอ้ไม่ช่วยกันเลยอะแบบว่าผมทำงานคนเดียวเนี่ย
ผมตีสัตว์ให้คุณไง
ไม่รู้เรื่อง
ผมก็ตีสัตว์ให้
โอ้ผมมาขุด โอ้แค่นี้ขุดเหมืองอะมาช่วยกันดิ
พี่อยู่ไหนอะ
เอาผมไม่มีจอบครับ
อยู่ตรงที่ไอ้นั่นนะฮะไอ้ข้างล่าง
พี่ทีเจอยู่ไหน
อยู่ตรงเนี่ยตรงละฟาร์มเลี้ยงสัตว์อยู่ใกล้ๆบ้านเดิน
คิดว่า
มีฟาร์ม
เลี้ยวซ้าย
ทางลง
เลี้ยงสัตว์ด้วยเหรอวะ
<laughs> มันเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่มีเหล่าสัตว์สัตว์ทั้งหลายแหละนะฮะอยู่เต็ม
พี่อยู่ไหนล่ะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นฟาร์มมันไม่ใช่ฟาร์มหรอกมันเป็นบะ แถวแถวน้ำอ่ะแถวแถวน้ำ
โอเค
โอ้ยเก็บน้ำเนี่ย เก็บน้ำไว้ในรักแท้
ไหนวะ
คงไม่เจอแล้วรักแท้อยู่
เฮ้ยตัวหนึ่งแล้ววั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 ว
ผมหาพี่ไม่เจอเนี่ย
และ แค่นั้น
อ่ะเดี๋ยวเดินไปหน้าบ้านแล้วกัน
แถวหน้าบ้านนะ
ชินชา แต่ได้กับทีพีหากัน
นี่ไงอยู่ตรงหน้าบ้าน
พี่อยู่หน้าบ้านแล้วฮะ ผมก็อยู่หน้าบ้านละ
อืม
ขึ้นเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
เนี่ยอยู่หน้าบ้าน มีของมาเต็มเลยเอามาฝากเต็มเลยโอ้โหมีม้าด้วย
ผมขี่ม้าแล้ว
ตอนนี้เน็ตผมเน่ามากจริง
ม้านิลมังกรนะ
เปิดประตูหน่อยเร็วม้าจะเข้า <laughs> ม้าเข้าไม่ได้
ๆมานำฟอย
เยี่ยมนะว่าเป็นซีนที่เด่น
ทำไงดี
โว้โว้ตอนนี้ผมแอกอยู่นะครับทุกคนไปเจอกันคลิปหน้ากันสำหรับนี้จบแค่นั้น
ผมเห็นหนังแกะด้วย
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่ ผมยังถ่ายอยู่นะ
เนี่ย เห็นม้าอยู่ตัวหนึ่งครับ
ผมไม่ไหว ไม่ไหว คลิป
ม้านางฟอยด้วย
ไหนวะ ไปล่าสัตว์กันดีกว่าพี่
นี่ไงขี่ม้ามาเลย
กำลัง
นั่นแหละนัดเป็นไหนเนี่ยฮะ นั่นไง
โอ้ยล่วง มาล่วงแย่แล้ว
เรียบร้อยครับทุกคน
คุณกายหลุดออกไปแล้วนะครับผม
ฮึบ
นี่ผมเงามาอยากจะบอกให้
อ้าวได้ขนแกะ
ฉันตกลงมา ทายาหมอง20กล่องไม่หาย
ไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่ตำหมากไปหาสากสักทีหัวไปหาอาสัวอาสัวทีบหน้าครับ
โอ้ยตีมาผมทำไม
เปล่าผมตีแกะ
รูทเอารูทไม่ทัน
ตกว่าไม่
อูม้าคึกมากเลยอะวิ่งไปวิ่งมาอย่าง
มืดมากมืด
ไม่คึกหรอกผมควบคุมมัน
บ้า
ไม
ได้
่
อาจจะ ไม่น่าพูด
ตกแบบทำไมวะ
เฮ้ยชูการ์เคลย์ โย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ตกแบบพีไปหา
ไปไหนดี
เจอ
ทาง
แกะ
แล้ว
คึกคึกคึก
สองตัวเลย
โอ้
โอ้
อู้แย่แล้วมันตกน้ำ เมื่อไหร่ขึ้นได้
อะไรวะตกไม่ตกเลย
โอ้
นี่ไงนี่ไงตีตีตี
เอา มาเฉยเลย
เตรียมทำไมเนี่ย
มาทีพีมาดิ
ผมตีแกะอยู่ไม่เห็นเลย
แต่ผมไม่ขวางแค่นั้นเอง
ไม่หายแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
กระโดด
กลับบ้านกลับบ้าน
อยู่
ลองลงไปดูในเหมืองอ้าวแล้วม้าลงไม่ได้อะขี่ละ
ลงได้ ผม
อ๋อแต่กลัวม้าหายม้านิลมังกร
ขึ้นยังไงเนี่ยลงยังไงเนี่ย
ก็แบบว่า
เฮ้ยพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นคือพี่เปิดประตูตามผมมาตรงเนี้ย
ก็ไม่รู้สินะฮะ
ขุดให้หน่อยเร็ว ตรงกระจกเนี่ย
มืดมาก
เอาเฮ้ย ขุดบล็อก
เข้าไปดิ
ได้แล้ว โอเคเรามีม้าอยู่ในบ้านแล้วนะ ขี่ได้ทุกคน
ม้าคึกได้ ม้านางฟอยด้วยนะ
แล้วก็ขี่นะครับ
ปิดประตูหน่อย เปิดปิดประตูตลอดนะไม่งั้นเดี๋ยวม้ามาวิ่ง
มาวิ่งมาคือ
อันนี้ผมใส่พวกไอ้นี่ไปแล้วก็คือ ใส่ชุดไปแล้ว ม้าติดอยู่ในกรง
พูดแล้ว
ม้ามันอยู่ตรงห้องนอนน่ะ
พูดแล้วเลย
เวลานอนอยู่จะโดนม้ากระเตื้องตายไหมเนี่ย
โอเค อะไรกันอะไรกันมาไป ไม่เข้าใจ
นี่ม้ามันติดอยู่ในนี้แล้วแหละ ผมแค่ เฮ้ยได้ลูกเจี๊ยบ ไข่ปลาไข่ไก่ปะเนี่ย
ผมกำลังตีแกะอยู่
รอไก่มันโต
ไหนนักหนาวะ ตกไหมอะ ตกมาแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับอย่าลืมติดตาม
ตก
Generation Survival ใน part ต่อไปนะฮะ บอกลาก่อนไหมฮะ
มีแกะ
แล้ว
ไม่พูดอะไรหน่อยฮะ
ด้วยแหละครับ
สำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ลามานี่มา